หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทนะครับกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาภัยพิบัติ เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ที่บ้านแม่โกปี อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สภาพหลังจากที่โดนน้ำป่าไหลหลากเข้ามาอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับทำให้เส้นทางสัญจรเข้าออกเสียหายหมดนะครับชาวบ้านเข้าไปไม่ได้คุณผู้ชมเนี่ยฮะ นี่คือสภาพที่เราต้องใช้หน่วยงานใช้กำลังคนเป็นจำนวนมากนะครับคอยลำเลียงน้ำสะอาดนะครับสิ่งของข้าวของเครื่องใช้รวมถึงอาหารเนี่ยนะครับเพื่อเข้าไปให้ถึงมือชาวบ้านให้ได้เพราะว่าถนนเองยังไม่สามารถเคลียร์ได้อย่างเต็มที่คุณผู้ชม นี่คือความยากลำบากนะครับแต่ว่าความช่วยเหลือนั้นเข้าไปถึงมือครับ ในภาพกำลังพลได้ลำเลียงน้ำดื่มแล้วก็อาหารนะครับขึ้นท้ายรถยนต์ไปยังจุดที่เรียกว่าใกล้ที่สุดบริเวณที่เกิดดินสไลด์นะครับแล้วก็เดินเท้าลำเลียง สิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคยารักษาโรคนะครับต้องใช้วิธีนี้ครับเป็นระยะทางกว่า2 กิโลเมตรเพื่อเข้าไปยังหมู่บ้าน เสร็จแล้วของคุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่านำไปแจกจ่ายถึงมือผู้ประสบภัยได้ และนอกจากนี้ครับยังได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ลงพื้นที่ไปร่วมสำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือรักษาพยาบาลผู้ป่วยนะครับและคนที่บาดเจ็บจากเหตุน้ำป่าไหลหลากด้วย ตอนนี้ก็ต้องมีการแนะนำกันไปนะครับว่าจะช่วยเหลือดูแลกันยังไงดูแลสุขภาพตัวเองกันอย่างไร ทั้งนี้กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36นะครับก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับทหารเข้าไปถึงพื้นที่แล้วอยู่ข้างๆจนกว่าจะสามารถเปิดเส้นทางให้รถยนต์สัญจรไปมาได้ตามปกติครับ
ค่ะ